สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องณดามาตามคุณตาสอนะคะ ตาสอ คุณตาสอเพิ่นฝัน จำได้คักพี่น้องฝันเลขตัวแดงจึงคืงพุ่นนะเกี่ยวกับวิทยุเพิ่นว่า สามตัวเลยพี่น้องแดงจึงคืงพุ่นนะเฮากลับไปรับชมกันเลยค่ะ รับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคให้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่สุยให้หนึ่งหนึ่งออกศูนย์ศูนย์บ่พ่อ
ก็ บ่สุยงวดที่แล้วก็ถือ
ให้หนึ่งแล้วก็ให้อันเก้าไม่ยังก่อน ได้เลย
เก้าสองเลขออกหกสองเลขออก
เก้าสองหกสองแต่ว่ากลับหัว
หกสองเก้าสองอันหกเก้าเก้าสองอันว่าเราให้กลับหัวเป็น
เขาก็กลับหัวก็เลยออกอีก
อ๋องวดว่าหันกับเขาหกสอง
ไอ้
แมนเขาหก
อ๋
แมน
สอง
อ
หกสองออกสองเทียเขาทั้งสองเทีย
อ
เขาหกสองหัน
ื ม ขนาดมาให้เลขตัวเก่าก็ยังเขาอยู่เนาะ
อืมอืม
อย่าบอกเด้อว่างวดนี้สิให้ศูนย์ศูนย์น่ะ
บัวแต่ว่า
หยอกหยอกพี่น้องเว้าเล่นซื่อๆเว้าเล่นซื่อๆฮะ
<laughs> ออกศูนย์ศูนย์อีกอะ ออกศูนย์ศูนย์ตัวนี้
มีผู้กล้าให้เลขเบิ้ลอยู่บ่
มีอยู่เด้อเจ็ดเจ็ดก็ยังมีเด้อ
มีอยู่แต่ว่าศูนย์ศูนย์คือสิบ่กล้าให้เนาะ
เออ
ถึงกล้าให้ก็บ่มีคนกล้าซื้อดอกเนาะมันออกไปแล้วแม่
แม่นฝันบ่บัดนี้พ่อสอฝันบ่บ่ได้มาหาสองปีแล้ว
แม่
เว้าหยอก
ครบแล้วบ่
ฝัน
ครบสองปีไปเนี่ย
อืมบ่ครบกับแปะครบพุ่นละจนจำหน้าบ่ได้พุ่นละ
แม่นอยู่บ่
ปีกว่าแล้วบ่ได้มาหาเพิ่นน่ะ
หึ แม่นอยู่บ่หึ
อีกกว่าๆ
ทางขาดได้บ่มา
บ่เป็นหยัง มาซ่าดีกว่าบ่มา
อืม
สิย้ายบ้านนี้ติจังว่าซั่น
ในบ้านนี้ดิ
มาช้าดีกว่าไม่มา
ให้เราห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ฝัน
ฝันว่าจังได
ฝันว่าลูกสาวหลานสาวนี่ล่ะเอาหิววิทยุมาให้
ข้างนอก จ้า
อืม
เออเบิ่งก่อนลงฟันก่อนแป๊บนึง ไม่สิจำบ่ได้
เอาต่อเลยครับ
อ่าฝันว่าหลานสาว เจ้าของเนี่ยนั่งอยู่ใจล้าง
ครับ
หลานสาวก็หิววิทยุทั้งเฮียนมาให้ อืมหิววิทยุทั้งเฮียนมาให้
จำจำตัวนี้
พอหิวมาให้แล้ว เจ้าของไปเบิ่งเลข ในวิทยุ
จ้ะ
เลขสามสองสองแดงจึงคืนอยู่ สามสองสอง
เลขอยู่วิทยุอันบ่ครับ
วิทยุนั่นนะอันว่าเที่ยววิทยุลงมาเบิ่งก็ได้
งวดนี้บ่พ่อ
งวดนี้ละ เนี่ย อัน
ส
สาม
นี้ตัด
าม
สองสอง
แล้วนะ
ตัวแดงจึงคืออ๋อเขียนปากกาแดงก็น่าจังสิคือสมเหตุสมผล
แม่น
อีหยังเจ็ดหนึ่งอะพอ
โอ้นี่เขียนเรียนคำนวณนี่คือ
อ๋อจ้ะ
ลองคำนวณ
เลข เลขอยู่วิทยุสามสองสองตัวสีแดงเลย
ใส่ว่าเขียนตรงนี้ นี่นี่นี่
จ้ะโอ้เพิ่นตัดให้พร้อมเลยพี่น้อง
เออตัดออกให้แล้ว
อ๋อพ่อเพิ่นตัดให้พร้อมเลย
เลขซื้อง่าย เลขว่าเพียงเงินหรอก
อืมเลขซื้อง่าย
อืมตัดให้พร้อม
ตัดก็จะได้สามสอง
แน่น
กับสองสอง
อืม
นั่นละแน่สองสอนนั่นที่เบิ้ลก็ได้เด้อ
อืม
แน่นอนเลย
ไม่
ๆอืมมันเป็นไปได้หมดแล้ว
มีเบิ้ลมาอีกตัวนี่แหม่
ฝันแต่มื้อใดนี่พ่อฝันเห็นเลขอยู่วิทยุตัวแดงจึ้งครึ่งฝันมื้อใด
ฝันได้ประมาณสามมือแล้วสามมือสามวันแล้ว
อืม
เกือบจะต้องงวดเป็นต้นนี่
แม่น
อืม
แต่ว่าไอ้ฝัน ขึ้นที่แรกขึ้นเลขออกกันบ่ท่านได้บอกว่ามันสิหลายตัวโพด
เลข อื
อืม
ฝันว่าจับปลาได้มาเป็นกระสอบให้แบกขึ้นมาเลย
ม
อื
กระสอบปุ๋ยอ่ะ
ม
อื
เพื่อ
ครับ
มันมันมันสิหลายตัว
ม อืมอืม
ก็เลยเอาตัวมักเลย
ได้เอาตัวแดงจึ้งครึ่งนี่
ฮะ
เอาเอาแดงจึงเครื่องให้เลย
ให้หางเดียวเลย
เออตัวตัวแดงเนี่ยอย่างเดียวนี่ล่ะเลย
อื
มันสิเป็นหลายตัวมันคือจังไดคือจะเขียนไปเลยคือสิมาโค้งสุดท้าย
ม บ่ อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายจังมาใหม่
นะเว้ยว่ามันสั้นก็จบ
ฝันโตแดงจึ้งครึ่งฝันว่าหลานเอาวิทยุมาให้เลขอยู่ข้างวิทยุโตแดงจึ้งครึ่งคือสามสองสองตัดให้สามสองกับสองสองนี่ว่าเลขจะบ่กล้าเบิ่นมันเบิ่นได้อยู่ได้เลข
แม่นอยู่บ่
มันสิออกตัวใดมันเคยบอกคนเด้ศูนย์ศูนย์มันก็ยังออกได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น แม่น
เพิ่นว่าบ่ให้ประมาทเลขศูนย์ศูนย์ก็ออกได้อันได้ยินข่าวว่าแถวแถวนี่นกฮ้องบอกเลขดีแม่นบ่
แม่นเออ
มันฮ้องอีกบ่งวดนี่
มัน
ต้องต้องให้แม่บ้านเว้าบ่เรื่องเลขนกเนี่ย
ห้อง แม่นเราเราซ่อมนะเจ้าของบ่ได้ซ่อม
อืม เราสิฟังเราสิฟังภาษานกลูก
อืมอืม
พ่อแม่จ้อยเนี่ยเราสิเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงตั๊กแตน
แม่น
แล้วก็
พอได้ยินฮ้อนผิดสังเกตปั๊บแล้วงวกปั๊บเลยเด้อ
อื ม
เป็นเราเป็นคนนั้นซั่น
บอกอยู่สามงวดแต่ว่างวดนี้พ่อได้บอก
บ่
อืมผู้ลาโค้งผู้ท้ายพุ่นล่ะเด้อ
มือมือวันอาทิตย์นั่นห้องอยู่แต่ว่าเด็กน้อยพวกนี้มันแซวมันเลยบ่ค่อยได้บ่เข้าใจ
อืม อืมเคยเคยเห็นโตเพิ่นบ่เพิ่นมาฮ้อง
เขาเห็นนกเอี้ยง
อ๋อบ่อืม
มาห้อยนี่เลยล่ะ
อืม
ห้อง อันสุดมันออกอย่างก็เฮือนเก้า
ห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่
อืม
หาเก้าสี่
ก็ออกเก้าสี่เนาะ
มันออกหาเก้า
ออกห้าเก้าก็ออกเก้าสี่ก็ออกเรา
อืม
มันบอกต่อกันอยู่สองงวดแต่ว่างวดนี้ท่านได้บอกงวดนี้บ่ท่านได้บอก
สังเกตคนสังเกต อ่ามันเขียนแดงจริงคือเป็นแต่งามเลย
ว่าสีแดง
เอาเพิ่นว่าพศว่า
อืมทางว่าแดงจึงครึ่งเนาะ
เพิ่นเลยเขียนให้มันสมเหตุ
ก็แดงจึงครึ่งอะ
สมเหตุสมผลก็เลยเอาตัวแดงจึ่งครึ่งซะ
เอานี่งวดนี้งวดที่สี่แล้ว
คันเข้างวดนี้เป็นสี่งวด
แม่น
แล้วพัดเข้ามานี่มันบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
อืมเขาต่อต่อกันเลยแมันบ่ครับ
ติดต่อกันเลย สี่งวด
อ๋อบ่ได้มาตามเนาะช่วงมันหันเนาะ
มาตาม
หืมช่วงว่าอันเนี้ยเพิ่นดังอยูนเลยเนาะเลยบ่มีไผมาแต่พอดีกับบ้านผู้โดนมา
อืม อืม
เท่านั้นล่ะช่วงของมัน
ครับ
คุณเฮาบ่กล้ารวยพร้อมกัน
แม่นอยู่มันก็บ้าผู้ละเทื่อ
อ่าจังหวะไผจังหวะมัน
ในได้ยินข่าวว่าดังแห้งแล้วเดี๋ยวนี้แม่เขาสามงวดซ้อนเล่นแลนมาเลยเหยียบร้อยมาเลยเดี๋ยวนี้มาแตะสุกเห็นขาวพุ่นอีหลีว่าหันไม่จ้อยไปเห็นหนูอยู่ธนาคารธกสหนูคือมาพี่
<laughs> เออ เออ เออ
ยินพศว่าโอ้ยเขาสามงวดบ่มีคนลงทุนนำหนูก็แลนเหยียบมาเลย สรุปว่างวดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้เลขอยู่วิทยุร้านสาววิทยุมาให้เพิ่นไปเห็นเลขอยู่วิทยุโตแดงจึงครึ่งคือสามสองสองนะคะบอกว่าบอกธรรมดาเพิ่นตัดให้พร้อมสามสองกับสองสองเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ อันช่วงนี้บ่ได้ไปลงเทียนหาปลาบ่ตา
บ่
เลขลงทุน
ซอ
บ่ได้ไปไสหรอก
ง่าย
อืม
เพราะว่ามัน
บ่ได้หาปลามา
จังไดล่ะอายุ อายุก็หลายแล้ว
ตากไว้
ไปได้แค่ห่วย แล้วก็ฟ้าว
เอาว่ามันอายุสิบแปดนึงว่าแม่นบ่
ฮะ
ฮะหลายแต่ติอายุว่ามันสิบแปดนึงแหม
<laughs>
หยอกเพิ่น เอ้ยอยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่แหละเลี้ยงตั๊กแตนบ่ได้เลี้ยงงัวแล้วเนาะ
เลี้ยงหลานเลี้ยงหลานเลี้ยงตั๊กแตน
เอาหัวขายแล้วบ่แต่ซอ
งัวมันขายแล้วเด้
หัวขายไปแล้ว
ตายแล้ว
อืม
ลูกบ่ให้เลี้ยงคน
ตั๊กแตนก็ได้หาหญ้าที่ว่าสิบ่ได้หาหลายเท่างัวแม่นบ่
อืม
โอ้แปรซ้ำกันมันหลายกว่า
อื
ซ้ำกัน
อืม
มมาบัดนี้ก็เลี้ยงห้าคอกหกคอกแม่ฮอดจิ้งหรีดมีฮอดจิ้งหรีด
มื้อละ ยามมื้อเช้าก็รดน้ำหนึ่งยามมื้อแลงก็รดน้ำหนึ่งแต่ช่วงมันเร่งนะ
แต่ละคอกมันบ่หรือรวมกัน
ไปเอาเนี่ย
รวมกันหมดเลย
อ๋อ
ว่าสิเฮ็ดบัดนี้ว่าสิเฮ็ดเป็นสามรุ่น อันนั้นรุ่นหนึ่งแม่นบ่รุ่นนี้รุ่นหนึ่งแล้วก็สิอีกรุ่นหนึ่ง
ไปเอาหญ้าไส
ฮะ
หญ้าไปเอาไสหญ้า
สวนนี่แหล้วปลูกไว้น่ะ
อื
ยาปูเอายาปู
ม
ตามมูนี่นะ
ใบช่วงนี้เราใช้ใบอ้อย ถ้าใบอ้อยนี่เวลาเราเอาไปกินเนี่ยมันสิกรอบแซ่บ
อืม อื
อืม
ถ้ามันกินใบอ้อย
ม
เชื่อลองเชื่อลองพูดด้วยหลายแสน
โอ้ยหมดแล้วพอว่าเถอะไปหาหมอบนไลน์เลย
อืม
อืม
อ่ะสรุปตัวเลขฮะ
<laughs> อยากหัวเด้ยังยางมาพากล้อง
เอา
ว่าอะไร
กับของมานี่
ก็เยอะอะไร
เออ
สรุปตามนี้นะครับ เด้อนะครับ
รูปลายเที่ยแล้ว
คุณตาสอเพิ่นเพิ่นก็มั่นใจตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันหลายเทื่อฝันหลายอย่างอยู่แต่ว่าเพิ่นมั่นใจชุดนี้นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขอยู่วิทยุของเพิ่นสีแดงจ้ายว่า